My revenge is just beginning.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวมาเวลทุกคนครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ปิ้น KINGLER Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่น deck โลกินะครับผม
Who dies first?
โดยที่ผมจะมีเทคนิคการเล่น deck โลกิง่ายๆ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับผม เพื่อนๆอาจจะได้นำเทคนิคนี้ไปเล่นกับ deck โลกิของตัวเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าผมเล่นยังไงบ้าง
For Jotunheim!
อ่าการขึ้นตลาดของ deck โลกิก็จะขึ้นตามปกติเลยนะครับ ก็คือรีบขึ้นไปเล่นที่ตลาดสี่นะครับผมเพื่อ
Let's see how this suit works out.
ที่จะ หาโลกิหรือหา Grandmaster นะครับผม อ่าเทคนิคที่ผมจะบอกนะครับผมก็คือ การที่เราใส่ keyword ที่เป็นแร็กนาร็อกที่เป็นยักษ์น้ำแข็งทุกตัวมาแค่ใบเดียวนะครับผม
Bad guy goes.
มาแค่หนึ่งใบนะครับผม
Boom.
อันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันดียังไงนะครับ ที่ใส่มาน้อยมันดียังไงหรืออะไรยังไงนะครับผม โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันกันเลยนะครับผม อ่า ต่อไปก็ turn ที่สามแล้วนะครับผม อ่า turn ที่สามเราก็จะขึ้นร้านค้าสี่นะครับ เราต้องใช้มันจะมีเงินอยู่สิบสองเหรียญนะครับ ให้เราขึ้นร้านค้า เอ้ย มันจะมีเงินอยู่สิบเหรียญ เอ้ย สิบหรือเก้าเหรียญแหละ อ่า เราต้องขึ้น ขึ้นร้านค้าไป ที่ใช้หกเหรียญนะครับ ขึ้นร้าน ค้าก่อนนะ
The suit's better than I expected.
ครับผมแล้วก็ค่อยใช้เป็นอย่างเงินที่เหลือสามบาทนะครับ มาซื้ออะไรก็ได้นะครับ ที่
This might sting.
เป็นคอร์สสามนะครับ ที่จะเอามาสามารถมาแบกบอร์ดได้ตอนระหว่าง
I could get used to
turn ที่เราจะขึ้นไปร้านค้าสี่นะครับผม
So many souls to harvest.
อ่า อย่าง turn นี้ผมก็แพ้ไปนะครับผม คือใบแบกไม่เป็นใจครับ อ่า แต่ turn นี้มาสวยเลยครับ ได้โมด็อก ได้ทั้งโลกิมานะครับผม โอ้โห คือการ์ดที่เราต้องการดีมาก แล้วอย่างการ์ดโมโมด็อกเนี่ยครับ ถ้าใครเล่นเป็นดองสี่นะครับผม หรือมาขึ้นร้านค้ามาเล่นที่ตลาดสี่ครับ ต้องมีโมด็อกนะครับผม เพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบหาเงินได้ แล้วก็แถมมีร้านค้า
Yes, a field rife with chaos.
ให้ฟรีๆด้วยนะครับ
I have a little something here.
มันทำให้เราแบบ มีมา อ่า แล้วเมื่อกี้นี้ผมมีเงินอยู่สองบาทนะครับ ผมก็เลย ต้องการที่จะเอาปืนมาใส่ให้กับโลกินะครับผม อ่าก็เลยใช้เป็น ก็เลยใช้การ์ดที่อย่างแบ็คแพนเตอร์ให้มาครับ ขายทิ้งไปก็เลยมีเงินมาสามบาท
Enemies down.
แล้ว ก็เอามาใส่เอาปืนซื้อมาใส่ให้โลกิ
The enemy is down.
เพราะว่าคือผมไม่ต้องการให้โลกิเข้าไปตี ตัวทางฝั่งโน้นนะครับผม
Break them!
อ่า ก็เลยมันจะสามารถให้โลกิเสก ร่างสำเนาขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับผม คือเอาเป็นว่าโลกิควรต้องถืออะไรไว้สักอย่างหนึ่งที่มี action พิเศษนะครับ อ่า ต่อไปก็ได้โมด็อกมาอีกใบหนึ่งนะครับผมจากแบ็คแพนเตอร์โอ้โหแบบคุ้มมาก ฉากนี้แล้วผมรีได้โมด็อกอีกใบหนึ่งโอ้โหเนี่ยรีร้านค้าแบบชิวๆเลยแล้วก็ได้ยักษ์ฟ้าอีก แบบรีร้านค้าเนี่ยตอนนี้ผมได้แกนมาสเตอร์แล้วโอ้โหยิ่งดีเข้าใบใหญ่เลยแถมได้ การ์ดอย่างจู่โจมแนวหน้ามา buff ไอพลังชีวิตให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ ลงเป็นอย่าง ตอนตอนนี้ก็จัด comp นะครับผม การจัด comp ของผมก็ง่ายๆเลยก็ผมก็
We face a grave peril.
มีผมก็ดูเงินนะครับผมแล้วก็ ซื้อเป็นอย่างตัวนี้มาครับถามว่าซื้อมาทำไมครับทำไมไม่ลงสองตัวนั้นจะได้ครบเป็น หกตัวใช่ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วครับคือเราจะใช้ความสามารถของโลกิได้ก็คือโลกิกับแกนมาสเตอร์จะต้องไม่ถูกตีนะครับผมผมก็เลยเห็นว่าบนนี้มันไม่มีเกาะเลยนะครับผมก็เลยต้องซื้อตัวที่
For Xandar!
มันเป็นมีเกาะอยู่แล้วนะครับผมเพื่อที่จะเอามารับ damage พอ
Hit 'em hard!
ได้ตัวมารับ damage แล้ว เราก็สามารถที่จะ ใช้เอฟเฟกต์ของโลกิได้ดีขึ้นนะครับเห็นไหมโลกิก็จะเสกสำเนาไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่มีโล่แล้วโลกิเราโดนตีเป็นตัวแรกก็คือเราจะแพ้เลย
Face justice!
ผมก็เลย เลือกเป็นไอตัว
So many souls to harvest.
โล่ของไอตัวที่เฝ้าประตูบายฟอร์ดนะครับ นั่นแหละเอามาใช้ก่อน แต่ตัวนี้ผม อ่าวันนี้ได้โลกิสองได้โลกิสอง ดาวครับตอนนี้ผมก็
Ah, the thick of the action.
รีบขึ้นไปร้านค้าห้าเลยเพื่อที่จะไปหาอย่างมาเลคิหรือว่าหาอย่าง คาทาโลกินะครับผม อืม
I have a little something here.
อืม turn นี้ก็สวยเลยนะครับผมอ่า turn นี้ก็คือเรายังไม่มีโล่ให้กับสองตัวนี้นะครับผมก็เลยต้องเอาโลกิมาไว้หน้านะครับผม อ่าตอนนี้เรายังไม่มีโล่ให้กับยักษ์ยักษ์น้ำแข็งเอาโลกิมาไว้หน้าเพื่อที่ คือดวงนะครับเผื่อฝั่งโน้นตัวแรกคือเขาลงตัวที่ damage น้อยกว่าเราโลกิจะได้ใช้ เอฟเฟกต์เลยนะครับผม อืม แต่ว่า ฝั่งนู้นเขาดันพลังเยอะกว่านะครับผมก็เลยเขาได้ตีก่อนแล้วเขาก็ ดันไปตีพลาดด้วยตียักษ์น้ำแข็งเราทำให้เราชนะใน turn นี้ไปอย่างง่ายดายนะครับ อ่าคราวนี้ก็ได้โลกิมาใบหนึ่งนะครับผมรีโอ้โหรีครั้งนี้โคตรดีเลยครับได้โทนี่สตาร์แล้วก็ มีแกนมาสเตอร์มีพลังแห่งเทพเจ้ามาอีกใบหนึ่งด้วยก็คือแบบ ครบรถนะครับผม โอ้เราได้โลกิสี่ดาวอีก คือตอนนี้คือสุดแล้วนะครับคือบอร์ดเราคือ
What an array of fools.
สุดมาก ตอนนี้ผมก็ เล่นเป็นปกตินะครับผม ตอนนี้ก็ เออแล้วอีกเทคนิคหนึ่งก็ควรเราไม่ควรที่จะเก็บโทนี่สตาร์ไว้นะครับผมว่าต้อง รอคอร์สสองเพื่อจะ buff เงินให้เราเยอะๆอะไรหรืออะไรอย่างนี้ครับจริงๆแล้ว
I have a little something here.
การเล่นน่ะ เราควรที่จะขายโทนี่สตาร์เลยนะครับผมแล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะไปตัดพูซะ ไม่ว่าการ์ดอะไรอยู่บน ตลาดที่เราใส่มาใบเดียวนะครับผมเออเราควรที่จะเอามันมาตัดพูนะครับผม อย่าง turn นี้ผมก็มีมาเลคิตนะครับเป็นตัวแบกครับผมแต่ว่า ดูอย่างเอฟเฟกต์ของตัวนี้แล้วนะผมว่าน่าจะแพ้ตัวนี้นะถ้ามาเลคิตพลาดไปตีนะครับผมก็พลังของตัวนี้ก็จะเท่ากับมาเลคิตนะครับ ก็ ก็แพ้ไปครับเนี่ยดูจากนี่แล้วก็น่าจะแพ้ดูก็รู้นะครับ เนี่ยเห็นไหม พลังมันจะเท่ากับตัวที่ตีมันเป็นตัวแรกครับ
So many souls to harvest.
อ่า turn นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเราต้องรีบหาโล่นะครับผมเพื่อจะให้อ่าตอนนี้เราได้โล่กับพลังเทพเจ้ามาคือดีมากคือคือเราจะได้ให้โลกิไปเล่น ท้ายกระดานนะครับผมโอเคท้ายสนามดีกว่าท้ายกระดาน <laughs> เหมือนเล่นมากระดานอยู่เลย ตอนนี้ผมก็ซื้อมาตัดภูนะครับผม ง่ายๆเลยตัวนี้ซื้อมาตัดภูทิ้งไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมควรที่จะเอาตัวนี้อย่างตัวนี้ไปไว้ตัวแรกนะเพราะว่ายังไงตัวนี้จะต้องโดนตีอยู่แล้วเมื่อเอามันเอามาไว้ตัวแรกเนี่ย
I'm taking my shot.
ยังไงมันก็ต้องตายอยู่ดี เออแล้วตัวนี้แม่งก็ไม่รู้ว่าจะตายไหมด้วยเออแต่ดีที่พลังมันน้อยครับ ก็เลยตายพอตายก็จะได้เกิดเป็นสำเนา เออตอนนี้ถือว่าทุกอย่างเป็นใจกับเด็กเรามากเลยนะครับ
I got this one.
ยิ่งมีโลกิสี่ดาวยิ่งแล้วใหญ่เลย ดู โหสลับเป็นแบบ <laughs> โคตรมายาผมบอกเลย แบบความโหดของโลกิอะครับ
Outwitted and defeated.
สุดยอด อ่า คราวนี้ผมจะมาบอกว่าเทคนิคผมมันได้มันได้ผลไหมนะครับ ก็คือมันได้ผลมากเลยครับ เห็นไหมว่าผมใส่มาแค่อย่างละใบนะครับผมพวกตัวยักษ์ฟ้านะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องไป คิดกังวลถึงเรื่อง ที่เราจะรีแล้วหาไอ้พวกอย่างแกนมาสเตอร์กับโลกิเจอไหมนะครับผม เพราะเราใส่พวกมันมาแค่อย่างละละใบ เมื่อเราซื้อไปมันก็เหมือนกับการตัดพูดีๆนี่เองนะครับผม
I have a little something
มันก็เลยทำให้เราเจอโลกิกับแกนมาสเตอร์ง่ายนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้โลกิก็สี่ดาว แกนมาสเตอร์ก็สองดาวนะครับ ก็คือแบบโอ้โหเกมมันเป็นใจมาก อืม มาอย่าง turn นี้นะครับ ก็เรามาเจอ deck แก้ทางเรา ถือว่าเป็น deck แก้ทางนะ แต่ถ้าเล่นดีๆ มันสามารถแก้ทางโลกิได้นะครับผม ก็คือ ตัวนี้นะครับผม ก็หลังจากโจมตีจะสร้างความเสียหายให้กับตัวละครที่อยู่ติดกับตัวที่มันโจมตีที่เป็นเป้าครับผม เออ เท่าเท่ากับพลังการนี้ครึ่งหนึ่งนะครับผม แต่ว่า อย่างตัวสำเนาเราอ่ะ ไม่ว่ามันจะโดน damage จะหนึ่งจะหนึ่งคือโดน damage หนึ่งขึ้นไปนะครับผม ก็คือมันจะหายไปเลยนะครับผม เออก็ถือว่าถ้าเขาเล่นดีๆนี่เราแพ้นะ ถ้าเขาเล่นดีๆนี่เราแพ้นะ อืม turn นี้ก็สุดยอดนะครับผมแพ้นะครับผม ผมบอกแล้ว สู้ไม่ได้เลย หนักหนักเอาการเขาเรียกหนักเอาการนะครับ
So many souls to harvest.
เออ อืม อ่า turn นี้ได้มาเลคิดมานะครับผมเฮ้ย ได้แกนมาสเตอร์มา โอ้ยแกนมาสเตอร์สี่ดาวด้วยครับ อ่า แล้วก็ใช้เป็นอย่างโทนี่ลงไปบนบอร์ดนะครับผม อ่า ขึ้นร้านค้าหกเลยนะครับผม ตัดภูไป เห็นไหมครับว่าเทคนิคการที่ซื้อการ์ดอย่าง พวก เอ้ย ที่ใส่การ์ดน้ำแข็ง ยักษ์น้ำแข็งมาอย่างละระบายมันทำให้ ยังไงประสิทธิภาพของ deck โลกิมันก็ มันก็เท่าเดิมครับ เพราะยังไงเราก็ต้องการให้ไอ้สามตัวนี้ตายอยู่แล้วนะครับผม ถ้ายิ่งมันมีดาวเยอะ มันอาจจะไม่ตายนะครับผม <laughs> เออ ผมก็เลยแนะนำว่าควรใส่มาแค่ใบเดียว อย่างละใบ เนาะ เออ
I'm coming for you.
แล้วพอเรา ใส่มันมาอย่างละใบ มันทำให้เรามีเวลา มีเวลาที่เรา มีเวลา มีเงินให้เราเล่นใน turn ที่ เอ๊ะ ในตลาดสี่แล้วหาอย่างโลกิกับแกนมาสเตอร์ได้ ดีอ่ะ ผมบอกเลยดี เออ อย่างเพื่อนๆ ถ้าลองเอาไปเล่นดูแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็เอามาบอกกันด้วยนะครับ อย่าง
That was a good scrap.
แล้วก็ ถ้าจะให้ผมลองจับอะไรให้ดูอีกก็ลองคอมเมนต์มานะครับผม แต่ว่าผมต้องมีการ์ดใบนั้นด้วยนะ <laughs> เออ ผมก็ไม่ใช่สายเติมครับ เป็นสายฟรีนะครับ เล่นก็เล่น เล่นมาได้ประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ เออ สี่ห้าเดือนแล้ว เออ ก็ค่อยๆเก็บการ์ดทีไปทีละใบนะครับผม สายค่อยๆเก็บการ์ดนะครับ บางอันก็เปิดได้ครับ เป็นความโชคดี อ่า turn นี้ตอนแรกผมจะเช็ค comp เขานะ อืม แต่ผมไม่ได้เช็ค อืม อ่า ผมเลยไม่ได้เช็ค turn นี้ผมก็เลยยอมกดไปเพื่อแต่เพื่อจะดูว่าเขาเล่น comp ไหน แล้วเขาลงตัวมาแก้ทางเราไหมนะครับผม อย่างนี้ผมก็เลยลองลงไปดู เพราะว่าเลือดผมมีอยู่ ยี่สิบหก ถ้าแพ้ใน turn นี้ก็มีโอกาสที่จะแก้ตัวใน turn หน้านะครับ ก็จะถ้าได้หาวิธีมารับมือนะครับผม แต่พอเขาจัด comp มาอย่างนี้ก็ ก็เสร็จเราอะ ดูดูแล้วก็น่าจะเสร็จเราแต่น่าจะสู้เราไม่ได้ โอ้ดูพลังของโลกิสิ ถ้า Grandmaster ผมเป็นสี่ดาวด้วยนะ ก็คือสวยเลยนะยังเหลือในตลาดอีกสองใบ ถ้าได้มาเป็นสี่ดาวคือโคตร full โคตร full buff อ่ะ จริงๆ อืม
I sense a weakness.
โอ้โห เห็นไหมครับ เขาตี เขาเป็นตัวนี้เขาแบบเกรียนมาก ถ้าเขาตีฝั่งเราตัวฝั่ง ถ้าเขาตีตรงกลางนะ ก็คือโดนทุกตัวนะ คือรับงานหนัก เออ ตอนนี้ก็เสร็จเราครับผม เขาเรียกว่าเสร็จโกครับ เสร็จโกโลครับ โกโลกิ โอ้โห
So many souls to harvest.
โคตรสุดยอด เจ้าชายมายาของเรานะครับผม ก็เป็นอันจบนะครับผม ก็อันนี้คือเทคนิคคร่าวๆนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าเราควรจะใส่การ์ดอย่างอย่างน้ำแข็งนะครับ อย่างละใบพอ
Glow.
อ่า นี่เป็นเทคนิคคร่าวๆ ดีกว่าที่เราใส่มาสี่ใบ แล้วเราจะต้องไปรีโลหามันนะครับ แล้วก็ต้องเสียเงินไปซื้อตัวมันมาอัพดาวอีก ทั้งๆที่เราซื้อมาเพื่ออยากให้มันตายอ่ะ เออ เพื่อลงไปให้มันตายนะครับ เออ ก็ควรที่จะใส่มาแค่ใบเดียว อ่า แล้วยังไงถ้าได้กดเจอกันในแรงก็ทักทายกันได้นะครับผม เออ ผมก็กดวันหนึ่งกดอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม เกมประมาณนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเอาเวลาไปทำงานนะครับ เออ ตอนนี้ก็ช่วงโควิดนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ป้องกันตัวดีๆนะครับผม แบบใส่แมส เอ่อ เจลล้างมือนะครับ พกออกไปนอกบ้านด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวัคซีนฉีดยาก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ <laughs> เออ เพราะว่าอันนี้เรารู้กันอยู่ว่าประเทศเรามันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนครับผม แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้ผมแนะนำ deck อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับผม แล้วผมจะลองเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูครับว่าผมจัดยังไง เออ แล้วก็หรือว่าจะมาพูดคุยกันใน Discord ครับ ให้ลองจัด deck แปลกๆหรืออะไรอย่างนี้ดู เอามาลองเล่นสนุกสนุกขำๆว่าเฮ้ยมันเล่นได้จริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออแบบมาสนุกขำๆกันใน Discord ได้นะครับผม อ่า ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ